เป็นอีกหนึ่งทริปที่ผมได้เอารถจ่ายตลาดคันโปรดของผมไปลุย ภูเขาที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเส้นทางออฟโรด ถ้าอยากรู้ว่าผมเอารถคู่ใจของผมไปเหยียบยอดเขาได้บ่ ก็ต้องติดตามชมในคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมก็เดินทางมาถึงทางขึ้นไปที่เรียบร้อยนะ แต่ทำไมทางมันไม่เหมือนตรงปกไม่รู้ทำไมมันดูชันๆเนอะ ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เนี่ย ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เส้นทางสู่เขาระเบิดก็ อีกอย่างที่เรื่องที่สำคัญกับการขึ้นเขาระเบิดก็คือเรื่องช้างนะครับ ก็ต้องทำตามปฏิบัติอย่างเคร่งครัดกับเรื่องช้างนี่แหละ โอเค เราจะลุยกันเลย ภารกิจของเราก็คือวันนี้ก็คือเราจะเอาเจ้าซูเมอร์เอ็ก เอาเจ้าซูเมอร์เอ็กขึ้นเขาระเบิด รอบที่แล้ว เราเอาไปขึ้นเขาตะเมียน ไม่สำเร็จนะครับ ภารกิจล้มเหลวผมไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะล้มเหลวหรือเปล่า ต้องติดตามชมกัน โอเค ไปลุยกันเลยครับ ลุยรถ ไป โอ้ยด่านแรกเอาแล้วครับ เอาเลย โอ้ย โอ้ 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 โอ้หินหินหิน เฮียอะไรเนี่ย รอเดินลงมาได้ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ จุดแรกครับเขาเรียกว่าเป็นจุดพักรถขึ้นมาได้ไม่ถึงร้อยเมตรก็จะมี จุดชมอย่างเงี้ย เป็นพื้นที่โล่งๆนะทุกคน ก็จะลุยต่อนะให้ถึงที่หมาย โอเคครับอันซีนชลบุรีครับเขาระเบิดสู้ๆครับ โอเคครับเดินทางต่อครับเพื่อจะไปที่เขาระเบิดจุดชมวิวนะฮะ ในลักษณะลักษณะของเส้นทางก็จะเป็น เอ่อหินนะครับ หิน ลมยางผมก็เติมมา นี่ไงหินครับ หินนะครับเป็นหินนะฮะ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นดิน กรอบหนังหมูอะไรพวกนี้ แต่มันเป็นหินนะ ต้องเดินละ เดินนะต้องเดินละ ทางไม่ค่อยชันหรอก แต่เป็นหิน หินแล้วไปยาก เออเป็นทรายแล้ว ทรายก็หินอีกไอ้เหี้ย อ่าชิบหายแล้ว มีสองทางวะ ทางนี้น่าจะดีกว่า โอ้โห ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไปเลย จังหวะนี้ถอยเลย ไปขึ้นทางหินครับทุกคน เรียกเหงื่อกันหน่อยเรียกเหงื่อกันหน่อย ลุยต่อได้รถยนต์ขึ้นมาได้ โอ๊ย เหงื่อเริ่มออกครับเหงื่อเริ่มออก ลุยฮะลุย โอ้ ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ถึงไหนอ่ะ ไม่รู้เลยถึงไหนแล้ว เย้า เอาช่วย ช่วยดิเอาช่วยดิ ช่วยดิ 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 เออ เขาระเบิด เขาโอ้โหจังหวะนี้ฮะทุกคน มันมีมอไซค์ล้อเดิมล้อเดิมขึ้นมาด้วยนะ มอไซค์ล้อเดิมเขายังขึ้นมาได้นะ แล้วทำไมรถเรา ล้อตะขาบตะขึ้นไม่ได้ พอเอาเคยเอาฟอร์ซ่าขึ้นมาเราก็ต้องเอาซูเม่ขึ้นมาได้ ไปเลย เออ ไปหมดแล้วโชคกูไปหมดแล้วโชคกู ดีนะฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่ไปยากกว่าเดิมอีกทุกคน โอ้โหจุดชมวิววะ ไม่ไม่กลัวกลัวป่ะ สวยนะ สวยนะ เอาไปลุยต่อ โอ้ โห แม่เจ้า เออ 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 เออเออ ถูกทางปะเนี่ย ปลื้มปิติมาก เออเส้นทางนี่ ลุยไป ลุยไป ไปลูกไปลูกพ่อ ไปลูกพ่อไปยางแข็งแข็งแข็งจัดเลย ปล่อยลมยางปะเนี่ย ยางหลังเนี่ย เฮ้ยตกปักตกปักพังแล้วรถปูน เออ ไป ไป รถยนต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยทาง ใหม่ๆเลย ไปไปเอาแล้วครับจังหวะนี้บ่อน้ำมาแล้วบ่อที่หนึ่ง ไปครับบ่อที่หนึ่งมาแล้ว ลึกลึกใช้ได้ ลึกใช้ได้ ลึกใช้ได้เลย ว้าว อะไรวะเนี่ย เอาไปไหม ไปวะ เละ เละ บรรลัยแล้วตอนล้าง จะไปล้างที่ไหนวะเนี่ยเด็กหอด้วย ไม่ได้อยู่บ้านเด็กหอไม่มีที่ล้างเรียบร้อย ลุยต่อครับ ทางเริ่มนี้ มีแต่น้ำมีแต่โคลน โอ้โหไม่หินก็โคลน นี่ขนาดยังฝนไม่ตก ถ้าฝนตกจะขนาดไหน โอ้โห ไปยังไงครับพี่น้อง โอ้โอ้โหจังหวะนี้ร้อนใส่หมวกครับ ลุยครับลุยโคลนครับลุยไปรถล้อเดิมมันยังมาได้ ทำไมรถตะขาบจะมาไม่ได้ ไปได้ครับไปได้เลยสบายสบาย สบายสบายฮะ สบายสบายไป อืม โอ้ลื่นลื่นโอ้โหเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา โอ้สั่นครับมีสั่น แต่วันนี้มีสั่น สั่นแรงฮะ สั่นแรงก็ไปต่อได้ไปต่อได้โอ้โห จังหวะนี้เริ่มพบน้ำแรงน้ำ แรงน้ำเริ่มเยอะ แรงน้ำเริ่มเยอะอ่ะแล้วไปแล้วแรงน้ำเยอะเบี่ยงขวาครับโอ้โหไปลื่นๆง่ายๆครับดินยังแข็งอ่ะ บ่อน้ำเยอะเลยช่วงนี้ ลงกลางๆไปแล้ว ไปแล้วโอ้โหเจอหินในน้ำครับโอ้โหตึกไปนิดนึงอะ ถึงกับจุกลำไส้เลยทีเดียว โอ้โหจังหวะนี้ พังหมดแล้วช่วงล่าง ไม่ใช่ช่วงล่างรถนะช่วงล่างโคตรเนี่ยฮะ โอ้โห ใส่เลื่อนแล้วจังหวะนี้ เอา เส้นทางมันช่าง ธรรมชาติเหลือเกิน หลุมลึกครับหลุมลึกโอ้ปัดครับปัดไปหนึ่งที หลุมลึก หลุมลึกอะ ทางไปง่าย เอ้ย ทางไปง่ายเขาไปต่อครับ รถไม่หนักเท่าไหร่ รถไม่หนักเท่าไหร่ไม่หนักรถเท่าไหร่ เทียบเขาตำเงินแล้ว ทำงานนี่รุนแรงก็อีก ทางโคตรนรก อันนี้ยังพอได้ แต่ทำไมแดดจ๋าทำไมมันร้อนจังเลย โอ้โหแดดจัดขนาดนี้ แสบครับผิวไหม ลงเขาอีกแล้ว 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 เอ้ย ลงเขาไป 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 ขึ้นเขาอู้ท้องกูไปอีกแล้วท้องช่วงล่างรถเอาอีกแล้วถังน้ำมันยุบหมดแล้ว โอ้ซูเมถังน้ำมันอยู่ข้างล่างด้วยไม่ควรเอามาขับอย่างนี้นะทุกผู้ชม มีแต่คนบ้าอย่างผมนี่แหละเอามาทำอย่างนี้นะทุกคน ไปแล้วก็ส่งส่งขึ้นไปส่งขึ้นไปหินอีกแล้วครับโอ้โหหินภูเขาโอ้หมวกกันน็อกตกครับ หมวกกันน็อกตกครับ ไม่ใส่ครับใส่ไม่ได้ครับร้อน ขึ้นไป ขึ้นไปโอ้โหทางสามแพร่งโอ้ขึ้นได้ครับโอ้โหวิบากยังเรียกพี่อะ ซูเมคันนี้ โอ้โห รอยใหม่ๆแล้ววันนี้โอ้โหเส้นทางแบบนี้ผมชอบชอบเลยดินแบบนี้นะถ้าฝนตกเนี่ยมึงเรียบร้อยเลยนะตามตามลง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 ไปแล้วครับโอ้ โอ้โห control ไม่อยู่ครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับหลุมครับ เราตามลายครับลายวิบากเข้ามาอย่างนี้เราก็ต้องไปตามลายเขา จังหวะนี้ก็ต้องส่งขึ้นไปอีกครับแรงส่งต้องมี อ๋อแรงจีมันกดลงพื้นเราต้องส่งแรงขึ้นไปโอ้โหโมเมนตัมลงมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหหลุมลึกขนาดนี้โอ้โหลงบึ๊บอ่าลงนิ่มๆฮะเราต้อง save ช่วงล่างครับ ช่วงล่างคนครับไม่ครับช่วงล่างรถครับรถจะพังแล้ว มันไม่เหมาะครับ เออถนนแบบนี้ น่าจะไปปลูกกัญชาได้ดีมากเลยดินแบบนี้ มันเขียวกระจีเลยมันใช่ทางปะเนี่ย เหมือนกูหลงทางเออมีทางวิบากขึ้นมาเราก็ไปต่อได้ฮะน่าจะไปถึงที่ปลายยอดแหละคิดว่า จะไปไม่ทันใด จะไปเคียงข้างเธอ จะไปดูที่เธอไปคอยห่วงใย แดดนะ ร้อนด้วยแดดไหมอ่ะ มันแดดโอ้ยอะไรวะเนี่ย เออ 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 ห่วงไปห่วงตกค่อยเอารถขึ้นไปก่อนหมวกตกค่อยไปเอารถขึ้นไปก่อนรถขึ้นไปก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย หมวกตกครับทุกคน เราลงก่อน พักรถเลยเออ โหดมาก เส้นทางโหดมาก หมวกกันน็อกก็จะตก ตกระหว่างทางอะ ตกตรงทางชันๆขึ้นพอดีเลย เนี่ย หมวกตก ดูทาง สูงเลยนะ เฮ้ย ดีที่ฝนไม่ตกนะ เฮ้ยจ้ะ มันยังไปได้ ยังไปได้อยู่ เฮ้ย เลือกลายผิดชีวิตเปลี่ยนนะบอกเลย บ้ากำลังไม่พอนะต้องใช้สมองเลยนะขับรถไอ้พวกนี้ เลือกเส้นทางที่แบบว่า มันไปไม่ได้ก็เรียบร้อยเลยนะติดเลยนะทุกคน แต่ผมติดขัดตรงนี้ผมเอา automatic ขึ้นมาเนี่ยลำบากจัดเลย มันไม่เป็นไรหรอก คนมาขึ้นมาเยอะอยู่ เราก็ ไปได้ ไม่ได้หมดอะ ไอ้ที่อะไรวะเนี่ย ยังถามตัวเองอยู่ว่าเนี่ยตรงนี้ที่กูขับขึ้นมาเนี่ยมันใช่ทางไหม ทุกคนดูสิ ผมว่ามันใช่ปะเนี่ย เรียบร้อย ทางมันเคยดีกว่านี้เปล่าวะ ทำไมมันชุยจัง ตอนนี้ กระจกกระเจียกกูไปหมดแล้ว มันไกลจังวะ ให้บอกว่ายี่สิบนาทีถึง ถึงไอ้จุดชมวิวจุด ลานอันนั้นนะ แล้วมันรู้สึกว่ามันไกลไกล โอ้ ยังอีกเหรอโอ้โห เฮ้ยมีทางคอนกรีตป่ะ ว้าว ขึ้นได้เหรอครับ โอ้โห โคตรเสียวอะครับ เขาทำทำเส้นทางใหม่ โอ้โห อ่ะอ้าว ตกใจหมด ติดเต็มถนนเลย ถ้าเป็นคอนกรีตอย่างนี้ขี่ง่ายครับทุกคน ไหวครับไหว โอ้โห คอนกรีตที่สูงมากเลย โอ้ยสวรรค์ครับท่านผู้ชมผมทำสำเร็จผมเอาเจ้าซูโม่เอ็กซ์ขึ้นมาบนยอดภูเขาระเบิดได้ซึ่งเขาทำถนนเส้นใหม่อะครับทุกคน มันเป็นคอนกรีตไปแล้ว โอ้ไป ว้าว ว้าว สวยมาก สวยมากครับทุกคน ผมขึ้นมาถึงแล้ว สวยมาก ว้าว คุ้มคุ้มคุ้ม เนี่ยครับเขาระเบิดมาถึงแล้วครับ เราจะเอารถเจ้าซูเมกเรา ไปถ่ายตรงยอด นะครับทุกคน เพื่อจะให้เราได้รู้ว่าเรามาถึงจุดสุดยอดของภูเขาด้วยซูเมอร์เอ็กรถเกียร์ออโต้รถแม่บ้านกากาขึ้นมาบนถนนอะไรก็ไม่รู้ นะครับทุกคน โอเคครับ ต้องสัมภาระก็คือผมจะพาไปเที่ยวทุกที่นะฮะ ที่คนที่ น้อยคนที่จะรู้จักสถานที่นะตรงนั้นก็คือตรงนี้ ก็คือหนึ่งที่เขาระเบิดคนรู้จักน้อยแต่ตอนนี้เขากำลัง สร้างเส้นทางขึ้นมาอย่างง่ายๆ ก็คือจะมองไปด้านล่างจะเห็นเส้นทางคอนกรีตที่กำลังสร้างขึ้นมาตอนที่ผมขับขึ้นมานั่นเอง แต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเส้นทาง ออฟโรด ก็ขึ้นมายากแต่ตอนนี้ขึ้นมาง่าย ไม่ใช่ตอนนี้อีก ไม่กี่ปี ปีหน้านี่แหละ โอ้ถึงแล้ว เอาเป็นไงบ้างครับทุกคน วันนี้ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วโดยที่เอาเจ้า บักซูเมอร์เอ็ก ขึ้นมาบนยอดเขา ระเบิดได้สำเร็จแล้วนะทุกคน น้องก็ พังมาก ยับมากตอนนี้ก็คือ ดูไม่เป็นท่าเลย นะครับต้องช่วงล่างอะไรต่างๆโดนหินลูดมาหมดแล้ว ไม่ไหวแต่น้องขึ้นมาสำเร็จถือว่าเสร็จไปหนึ่งภารกิจ ถ้าเทียบกับภารกิจ ของสัปดาห์ก่อนหรือ สัปดาห์ที่ไปเขาตะเมียนคือไม่สำเร็จขึ้นไม่ได้ น้องกำลังไม่ถึงแต่ตอนนี้น้องถึงแล้วโอเคนะทุกคน ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วตอนนี้ ผมก็ได้อยู่ตรง จุดชมวิวหรือจุดที่เขาเอาไว้แบบ กระโดดร่มคือตรงนี้แหละเครื่องเล่นเครื่องร่อนพารามิเตอร์ตรงนี้ คือเขาจะวิ่งไปตรงนี้แหละ โอเคผมขึ้นมาเหนื่อยแล้วผมขอพักก่อนนะฮะทุกคน โอเคครับ ชิบหายตามเคย ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกขากลับด้วย โอเค ลุยครับ ลุยลุยลุย ลงมาทันเวลาครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากก็คือฝนนี่แหละ เวลาขึ้นเขา และกับรถที่มัน ดอกยางมันไม่ได้เป็นดอก เอดูโรจัดๆนะ มันเป็นกึ่งทางเรียบ ถือว่าลงมาทันโอเคฝนตก ผมก็จะเดินทางกลับโดยการตากฝนนี่แหละ โดยการล้าง ฝนมันเริ่มตกแรงขึ้น ต่อจากนี้ผมจะเดินทางกลับแล้วนะทุกคน เพราะว่าอยู่ต่อไม่ได้แล้วฝนตกแรงเกินไปนะทุกคน ไว้เจอกันที่บ้าน ที่หอพัก โอเค ไว้เจอกันครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามกด subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ คลิปชุ่มฉ่ำเปียกหมดแล้วครับ ไม่รู้หลบฝนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยอยู่กลางป่าเนี่ยกลางป่าปาล์ม แต่จะกลับแล้วแหละแต่ฝนตก โอเค จะกลับแล้ว แหมเจอฝนเลยทั้งทีเลย